มาอยู่หน้าร้านพี่โรจน์ปลาแม่น้ำนะครับ วันนี้เห็นมีปลามังกรเต็มเลย ขอชมใกล้ๆหน่อย มีไฮแบ็ก1,800นะครับอ๋อน่าจะเป็นปลาอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ไม่มีใบ cer อ๋อวันนี้มี 24K นะครับ 24K 2 ถุง ไฮแบ็กมีใบ cer อยู่ด้านบน ราคาน่าจะต่างกันนะถ้ามีใบ cer นี่ RTG ก็มีนะวันนี้ ขนาดปลาประมาณ4นิ้วนะครับแต่ถ้า RTG นี้ประมาณ5นิ้วนะ ไฮแบ็กก็5นิ้ว แต่ถ้า 24K 24K เอ๊ะ 24K มี2ไซส์นะมีไซส์5นิ้วกับไซส์4นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมถามราคาให้นะฮะ ราคา RTG เท่าไหร่ครับ
RTG 2,500จ้ะ
2,500 ไฮแบ็กมีใบ
ราคาเดียวกัน
อ๋อแต่ถ้าไม่มีใบ 1,800แล้ว
1,800
24K ล่ะครับ
24K 3,000 3,000 3,800
3,800เท่ากันหมด
ใช่ 24K
อ๋อ 24K 3,800เท่ากันหมดนะครับ ส่วน 2,500 เป็นไฮแบ็กมีใบกับ RTG มีใบนะครับ RTG มีใบก็คือปลาทองอินโดนะครับ ส่วนไฮแบ็กไม่มีใบไม่มี cer ก็ 1,800 บาท จริงๆราคา 24K ลงเยอะเลยนะครับ โอ้รายใหญ่ รายใหญ่ราคาเบาจังเลย650อันนี้คัดไหมครับ อันนี้คัดลอดท้องไหม หรือว่าไม่ได้คัด ไม่ได้คัดเนาะ ต้องมาพิจารณาดูอีกทีนะครับ เป็นลายใหญ่เอ้ยแต่ก็ลอดท้องนี่นะ อ๋อลอดท้องอยู่นะครับลอดท้องอยู่ ปลาประมาณ1นิ้วถึงไหมพี่ ขนาด1นิ้วถึงไหม ประมาณ1นิ้วใช่ไหม650 บาทร้านพี่โรจน์นะครับปลาประมาณ1นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ลายใหญ่โอ้ลอดท้องเหมือนกันนะครับ ลายใหญ่ลอดท้องเช่นกัน อินซิเนต600เสือตอ300เสือตอน่าจะ3นิ้วครึ่งได้เลยนะครับ เป็นเสือตอลายเล็กที่สีดีนะฮะ300 บาท
วันนั้นของผมมาโดนสับ
ส่วนปลามังกร มังกรเงินเริ่มต้นที่200นะครับ
这个不也一样吗？
อ๋อพี่เขาเลือกแล้ว สีดีเลยนะเสือตอลายเล็ก
你别走啊，这里有啊。
เขียวนามิ 2,000 เริ่มต้นที่มังกรเงิน200นะครับ แล้วก็เป็นมังกรเผือก900เขียวนามิ 2,000 ไฮแบ็ก 3,500
一条150，还有两条150。
เสือตอลายคู่บอเนียว400
สอบถามได้ครับ
โอ้ลายชัดมากเลย
这个是鲨鱼吗？
โอ้ลอดใต้ท้องเลยนะครับตัวนี้ลอดใต้ท้องเลย เป็นลายคู่ที่สวยเลย400 บาทนะ
มาโดนสับ
พี่เขาเอาเสือตอกับกระพงลายมาวางเทียบกันเลยนะครับให้เห็นความแตกต่างนะ แต่มองก็มีความใกล้เคียงในระดับหนึ่งเลยนะครับปลากระพงลายกับปลาเสือตอลายเล็กเนี่ย ราคาก็500กับ650นะครับขนาดปลาประมาณ7นิ้วได้ไหมเนี่ย ประมาณ7นิ้วโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเสือตอด้านนี้นะ ความต่างของ400กับ 2,000 ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าต่างกันที่ตรงไหนนะครับสำหรับเสือตอลายคู่ตัวนี้ 2,000 บาทคืออาจจะต่างกันที่ไซส์แหละแน่นอนอ่ะเนาะ แต่ตัวเนี้ยบอเนียว400นะครับลายคู่บอเนียว หรือว่าต่างกันที่ลาย ความเสมอของลายคู่หรือเปล่านะ ถ้าเทียบตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้นะ กับ 2,000 นี้ลายเสมอกันมากเลย แล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ผมเทียบราคาให้ชมก่อนนะสำหรับลายคู่นะ400กับ 2,000 ขนาดปลา400ประมาณ1นิ้วนะครับประมาณ1นิ้วก็ลายลอดท้องเหมือนกันแหละแต่ลายคู่ด้านหลังอ่ะจะเส้นเล็กกว่าด้านหน้าหน่อยนึงนะ แต่ส่วนตัวนี้ผมว่าที่ราคา 2,000 น่าจะเป็นลายที่เสมอเท่ากันหมดนะครับ คิดว่านะผมแค่สันนิษฐานนะครับส่วนท่านใดยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ว่าราคาต่างกันพอสมควรเลยอ่ะ400กับ 2,000 ซึ่ง 2,000 ขนาดปลาประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ400ประมาณ1นิ้ว ตัวนี้ก็400เช่นกันนะครับ เส้นคู่อ่ะตรงที่เป็นเส้นคู่ด้านหลังจะเล็กกว่าด้านหน้านะฮะ
อันไหนอันนั้นมีตัวเดียวเองนะ
แต่ลายใหญ่นี่ 1,500 เลยนะ เมื่อกี้ผมสอบถามข้อมูลให้แล้วนะครับ ที่ราคาต่างกันเป็นที่อันนี้สุมาตราด้วยนะครับเสือตอสุมาตราเส้นจะใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นเสือตอบอเนียวเส้นจะเล็กราคาเลยแตกต่างเนาะ เมื่อกี้ถามน้องคนขายให้แล้วเส้นคู่จะเล็กนะครับเส้นมันเล็กกว่ากันนะพูดง่ายๆ ราคาต่างกันพอควรเลยนะบอเนียวกับสุมาตรา ส่วนหมาน้ำตัวนี้สีเผือกตาแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท อ๋อ อันนี้เผือกตาดำ อ๋อ ราคาตาแดงแพงกว่าเนาะ ช่อนอเมซอน 2,500 สิงโตน้ำ พี่หนันมายืนดูลูกประกัด
อ่า
อ๋อ ตัวฝอยเนาะ ตัวสัก
มีสองรุ่นเนาะตัวเนี้ยจะเล็กกว่า
อันนี้ฝอย อันนี้ฝอย
แต่ว่าตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะเป็นสไตล์
อันนี้ใหญ่กว่า
half
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เยอะเหมือนกันค่ะ
เต็มถุงเลย ถุงละเท่าไหร่ 100ไหม
จ้ะถุงละ100ทุกถุงอ่า
ถุงละ100 เดี๋ยวยกให้ชมนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวเมียฮาร์ปเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวเมียฮาร์ปนะครับ อาทิตย์นี้ ไซส์1เซนถึง2เซนนะครับ ปลาจะรวมไซส์1เซนถึง2เซน แต่ว่าถุงเนี้ยจะเป็นคัดไซส์2เซนซะเยอะ ส่วนผมจะให้ดูอีกถุงหนึ่งนี่เป็นไซส์1เซนซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นอะไร ฮาร์ปเหมือนกัน
เหมือนกันแต่เล็กกว่า
ถ้าน่าจะเป็นฮาร์ปเหมือนกันเนาะ ไซส์1เซนซะส่วนใหญ่นะครับถุงนี้
มีเสนอให้เลือกครับ
อ๋อ มีเสนอให้เลือก โอ้โห อันนี้เนื้อเยอะ <laughs> พี่เขาบอกว่าเนื้อเยอะ <laughs> โอ้โห อันนี้ใหญ่เลย
นี่คัสไซส์
คัดไซส์แล้วเป็นไซส์ใหญ่เยอะๆ เนื้อเยอะ อ๋อ เอามีปลาสอดด้วย
อ่า
อ๋อ ถุงละ100นะครับ